อ่ะนะคะ ด้วยความที่ครูไม่ตัดต่อครูอัดคลิปเลยเนาะทุกคน ทีนี้พอหลังจากตื่นเช้าใช่ไหมเราก่อนที่เราจะแปรงหน้าไปล้างหน้าแปรงฟันเนี่ย ก่อนที่เราจะไปทำงานทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่ในหน้าที่อะไรก็แล้วแต่ ให้เราขอบคุณบอกรักตัวเองแล้วนั่งสมาธิ แล้วให้เรานึกถึงเป้าหมายที่เรากำลังทำเช่นสมมติว่าครูขายขนมฝักบัวใช่ไหม เราก็มานั่งวางแผน แล้วว่าเราอยากได้กำไรเท่าไหร่ ที่มันอ่ะ จะทำให้เราอ่ะ มีเหลือกินเหลือเก็บอย่างรวดเร็วภายใน1 เดือนนี้ให้ได้ ทีนี้พอครูนั่งวางแผนครูเขียนเป้าหมายใส่กระดาษเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ อ่ะ จริงๆมันต้องมีภาพค่ะ เนี่ยค่ะ ติดเป้าหมายภาพไว้แล้วแต่ก็ยังไม่ได้แบบชัดเจนกับมันอะไรมากมาย ทีนี้จะมานั่งสมาธิตัวครูเขียนเป้าหมายในหัวของครูเรียบร้อยแล้วนะคะ ครูอธิษฐานจิตไปขอพรนะ ท่านท้าวเวสสุวรรณโนปลดหนี้เรียบร้อยแล้วครูก็ตั้งนั่งอยู่คนเดียวสวดมนต์นั่งสมาธิคาถาพระมหาจักรพรรดิใช่ไหม แล้วครูก็เขียนเป้าหมายในการปล่อยเช่า ท่านท้าวเวสสุวรรณโนปลดหนี้เนี่ยค่ะ ทีแรกครูจะเอาแค่20องค์ใช่ไหมด้วยความที่ครูอยากขอเงินพ่อสัก 5,000 บาทนะ มาเปลี่ยนแปลงชีวิต มาลงทุนทำธุรกิจ แล้วก็คือใช้หนี้ใช้สินอันนี้คือ ชื่อว่าพ่อท่านท้าวเวสสุวรรณโนปลดหนี้ที่ครูไปบูชามาครูไปขอพรท่านนะ ตั้งแต่เริ่มแรกเดือนไหนไม่รู้ครูก็ได้เงินไหลมาเทมาไม่มาตลอดแหละนะคะ ครูก็เลยว่าครูก็ขอเงินแฟนนะ100เพื่อจะมาบูชานะ ตั้งแต่คบกันมานะ ที่ผ่านมา แฟนของครูเนี่ยครูไม่ได้ว่าเขานะ แล้วเราก็เป็นแบบนั้นเหมือนกัน เราโชคดีที่มีสามีคนนี้มากๆ แต่เราไม่เคยพอใจค่ะ ในสามีของเราเลย แฟนก็บอกเหมือนกันว่า มึงก็พูดว่ากูไม่ดีอย่างงู้นไม่ดีอย่างเงี้ย <coughs> มึงไม่เคยพอใจอ่ะ เหมือนเราเนี่ยไม่พอใจในสิ่งที่แฟนทำให้มีใครเป็นแบบนี้บ้าง บางคนอาจจะไม่เป็นดีแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมองในวันที่เราเจอปัญหาเรื่องการเงินเนี่ย เราแฟนอ่ะ จะบ่นให้ครูใช่ไหมว่าใช้เงินประหยัดประหยัดนะ ให้มาเท่าไหร่เขาจะบอกให้เราบอกเราแบบนี้เลย ทุกวันนี้แฟนไม่เป็นแล้ว เพราะแฟนรู้เรื่องกฎแรงดูด <coughs> แล้วนะ เขาก็ให้เราแบบไม่บ่นเลยนะคะ เขาจะใส่กระเป๋าไว้